โอ้ วันนี้แดดร้อนมากเลย <coughs> เหมือนกับฝนจะหมด เดี๋ยวก็ฝนก็มา ปีนี้สงสัยเปลี่ยนฤดูมันจะเข้า พอหมดฝนปุ๊บก็หนาวเลยนะ มันจะหนาวจัดเหมือนปีกายไหมมั้ง เพราะฝนมันชุก ฝนมันชุกมันก็ทำให้หนาวจัดอีกเหมือนกัน ความหนาวความร้อน ก็เป็นธรรมชาติ ของโลกเขา แต่สิ่งที่ให้ความสำคัญ ต่อชีวิตของเราอย่างแท้จริง ก็คือจิตใจของเรานั่นเอง คนเราเราจะมีความสุขหรือมีความทุกข์มันอยู่ที่จิต ส่วนร่างกายของเรา มันก็พึ่งพาอาศัยวัตถุสิ่งของ ในโลกนี้ไป ก็ให้ความสะดวกสบาย ถ้าเรามีเราก็ได้รับความสะดวกสบาย เราไม่มีเราก็ได้รับความ ไม่ได้รับความสะดวกสบาย ก็มีแต่ความขาดเขินขาดแคลนอะไรต่ออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา เมื่อเราเกิดมาเรามีปากมีท้องมีท่ามีขันมีร่างกายจะต้อง กินอยู่ใช้จ่ายใช้วัตถุสิ่งของมาเป็นหลักประกัน ในการดำรงชีวิตของพวกเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่การขวนขวายการแสวงหาก็เป็นหน้าที่ของเราเอง เริ่มต้นเราจึงจะต้อง พยายาม ด้วยความขยันหมั่นเพียรในการขวนขวายในการแสวงหา แต่สิ่งที่เราจะขวนขวายแสวงหาก็คือแสวงหามาด้วยความถูกต้อง พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า ความสุขของคฤหัสถ์ฆราวาสนั้น เกิดขึ้นมาจากการมีทรัพย์ เกิดขึ้นมาจากการได้ใช้ทรัพย์นั้น เกิดขึ้นมาจากการงานที่ไม่มีโทษ เกิดขึ้นมาจากการไม่เป็นหนี้ อันนี้แหละคือความสุขของฆราวาส จากการมีทรัพย์ จากการได้ใช้ทรัพย์นั้น จากการงานที่ไม่มีโทษ จากการไม่เป็นหนี้ เพราะนั้นเราจะมีความสมบูรณ์ ในสี่ประการนี้ ก็เกิดขึ้นมาจากเริ่มต้น เมื่อเราอยู่ในวัยของการศึกษาเล่าเรียนขวนขวายแสวงหาวิชาความรู้ เราก็ต้องตั้งอกตั้งใจพยายามขวนขวายแสวงหาความรู้ วิชาการต่างๆ เพราะในมงคลสูตร38ประการพระองค์พระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าการได้ศึกษาศิลปะวิทยาการมาก เป็นมงคลในสูงสุด เพื่อเมื่อเรามีความรู้ความฉลาดในวิชาการต่างๆทั้งหลาย เมื่อเราถึง การเวลาที่ควรต่อการแสวงหาในการประกอบกิจการงานอาชีพต่างๆเราก็มีความรู้ความฉลาดที่จะนำเอามาใช้ ในการขวนขวายแสวงหา ทรัพย์อันเป็นที่พึ่ง ในชีวิตของพวกเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเรา มาขวนขวายแสวงหาเราก็ต้องใช้ความขยันหมั่นเพียร ในการขวนขวายแสวงหานั้นๆมา เมื่อเราขวนขวายแสวงหามาได้แล้วเราก็ต้องรู้จักดูแลบริหารรักษามันไว้ให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคง นี่แหละจะทำให้เราเป็นบุคคลผู้มีทรัพย์ จากนั้นการมีทรัพย์แล้วการใช้จ่ายในทรัพย์ของเรา เราก็ต้องให้รู้จักประมาณสมชีวิตา ให้รู้จักประมาณพอดิบพอดี ต่อการมีการได้ของพวกเรา ถ้าเราใช้เกินตัวเราก็เป็นหนี้เป็นสิน ถ้าเราได้มาแล้วเราไม่ใช้มันก็เป็นวัตถุอันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องคืนสู่โลกแล้ว เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายก็ใช้ให้พอเหมาะพอควร ต่อสภาพฐานะของเราเอง อันนี้แหละ คือทางโลกของเรา ที่เป็นหน้าที่ของพวกเรา แล้วก็เป็นหลักประกันในชีวิตของพวกเราเราจะอยู่ไปอีกยาวนานขนาดไหนก็ตามเนี่ย ชีวิตของเรายังจะมีอยู่ไปได้90 ปี100 ปี หรือนานขนาดไหนก็ตาม เมื่อเราเป็นบุคคลผู้มีทรัพย์ มันก็เป็นหลักประกันในชีวิตของพวกเรา เพราะเราจะดำรงชีวิตไปอีกยาวนานขนาดไหนเราก็มีกินมีอยู่มีใช้มีจ่ายเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็มีอยู่มียา มีหมอที่มาดูแลรักษาเราเองเพราะความมีทรัพย์ของเรานั่นเอง แต่ถ้าพอถึงหน้าที่ควรต่อการขวนขวายแสวงหา เรากลับ ไม่ขวนขวายแสวงหากลับใช้เวลานั่นแหละไปสู่รุ่ยสู่ไร่ไปเที่ยวเล่นไปเกเรกีตุง อะไรต่ออะไรต่างๆนานาซึ่งเป็นออกนอกลู่นอกทางในการขวนขวายแสวงหา ผลที่สุด เราเป็นบุคคลผู้ด้อยในเรื่องทรัพย์ ขาดเขินขาดแคลนทุกข์ยากอดจน พอเราอยู่ในวัยที่ควรต่อการพักผ่อนแล้ว เรากลับต้องดิ้นรนไปขวนขวายแสวงหา ด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความยากความลำบาก ไปถึงวัยนั้นแล้วมันเป็นวัยทรุดโทรม วัยที่ควรต่อการพักผ่อน แต่เรากลับใช้วัยนั้นไปขวนขวายแสวงหา การได้มันก็ไม่ได้เหมือนอยู่ในวัยที่ควรต่อการแสวงหา เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้วัยไม่ถูก ตามกาล ผลที่ได้รับก็คือความทุกข์ คือความยากความลำบากในชีวิตของพวกเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิต ในทางโลกทางธาตุขันธ์ร่างกายเราก็ต้องใช้มันถูก ใช้ไม่ถูกต่อการ ต่อเวลาต่อวัยของเราเอง เมื่อเราใช้ได้ถูกตามกาลตามโอกาสตามวัยของเราแล้ว เชื่อเถอะว่าเรายืนอยู่บนโลกนี้เราจะยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง และอย่างอาถรรพ์ จากนั้นเราก็บอกตัวของเราเองว่าเราไม่ได้มีแต่ร่างกายเรามีจิตใจอยู่ด้วย จิตใจดวงนี้ก็ต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์ เพราะนั้นความสุขจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะความมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง มีบุญเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เพราะนั้นบุญ นี้มันต้องเกิดขึ้นมาจาก การขวนขวายการสร้างด้วยตัวเราเอง ไม่เหมือนวัตถุภายนอกเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์หยิบยื่นให้แก่กันได้ แต่บุญนี้ต้องเกิดขึ้นมาจากการสะสมหรือการสร้างด้วยตัวของเราเอง ไม่มีใครสามารถสร้างบุญ แทนเราได้ เหมือนกับการรับประทานอาหารนั่นแหละ เราปรารถนาจะอิ่มหน้าที่ของเราก็คือการรับประทาน ให้คนอื่นรับประทานแล้วเราจะเป็นผู้อิ่มนั้นเป็นไปไม่ได้ บุญก็เช่นกัน ต้องเกิดขึ้นมาจากการสร้างด้วยตัวของเราเอง แต่ด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอย่างเราท่านน่ะ มันมักจะออกนอกบุญ มันจะไปสะสมบาปซะมากกว่า เพราะบาปนั้นเป็นที่ปรารถนาเป็นที่ต้องการของกิเลสในหัวใจของมนุษย์ปุถุชนทุกคน เพราะนั้นการ ที่เราจะหนักแน่นมั่นคงอยู่ในการขวนขวายแสวงหาบุญ ก็ต้องเกิดขึ้นมาจาก การประพฤติปฏิบัติของเราเองโดยน้อมนำเอาหลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้เป็นข้อปฏิบัตินั้นมาปฏิบัติ ขึ้นต้นด้วยศีล ด้วยสมาธิ ด้วยปัญญา ศีลมันอยู่ภายนอกอยู่ที่กายวาจาของเรา เราก็ต้องรู้จักรักษากายวาจาของเราอยู่ให้อยู่ในองค์ของศีล คืออย่าปล่อยให้กิเลสเอากายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมัน เมื่อเรามีความอดกลั้นต่อกิเลสได้นั่นแหละเราจะเป็นบุคคลผู้มีศีลบริสุทธิ์ จากนั้นสมาธิ จะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะจิตเรามีความสงบ จิตเรามีความสงบได้ก็เพราะจิตเรามีหลักยึดที่ท่านเรียกว่าภาวนา เราจะยกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธมาเป็น หลักภาวนาบริกรรมให้จิตมันยึดไว้ เราจะนั่งอยู่ณสถานที่ใดก็ตามยืนอยู่สถานที่ใดก็ตามเดินอยู่สถานที่ใดก็ตาม เมื่อเรามีสติ กำกับจิตให้อยู่กับ คำบริกรรมว่าพุทโธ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 อยู่เรื่อยไปนั่นเราเรียกว่านั่งภาวนาเดินจงกรม เมื่อจิตของเราได้รับการอบรมอยู่อย่างนี้อย่างสม่ำเสมอ นับวันจิตเราจะมีความหนักแน่นตั้งมั่น มากขึ้นมากขึ้น ความสบายอกสบายใจก็จะเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตใจของเราอยู่ภายใน เราจะสัมผัสได้ด้วยตัวเราเองคนอื่นเขาไม่รู้ไม่เห็นกับเราก็ตาม แต่เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าโอ้เรามีใจที่เบิกบานผ่องใส เรามีจิตที่ร่มเย็น เรามีความสบายอกสบายใจ จะอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตาม จิตดวงนี้ก็มีความเบิกบานผ่องใส เพราะเกิดขึ้นมาจากการภาวนาของเรานั่นเอง จนจิตมันละเอียดถึงที่สุดแล้วมันก็รวมตัวเข้าสู่ความสงบได้ เมื่อจิตรวมตัวอยู่ในความสงบจนอิ่มพอของจิตจิตที่ถอนออกมาจากความรวมตัวนั่นแหละจะเป็นจิตที่ตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธิ พอจิตมีสมาธิเป็นเครื่องอยู่แล้ว จากนั้นออกไปดำเนิน ทางปัญญาคือไปคิดอ่านแยกแยะไต่ตองคลี่คลาย ในปัญหาต่างๆทั้งหลายไม่ว่าปัญหาทางโลกหรือทางธรรม มันจะแยกแยะได้อย่างชัดเจน พิจารณาได้อย่างรอบคอบ ผลที่สุด ความจริงมันก็เปิดเผยออกมา ความมืดบอด ที่เป็นครอบงำจิตใจให้ก่อเกิดเป็นปัญหาเป็นความทุกข์ต่างๆทั้งหลาย มันก็หลุดออกไป ความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายมันก็เกิดขึ้นมา ปัญหาก็หมดไป ชีวิตของเราก็เป็นอิสระ จิตใจของเราเป็นอิสระขึ้นมา จากการครอบงำของกิเลส ทั้งหลาย นั่นแหละเป็นสิ่งที่ พุทธศาสนาเราปรารถนาต้องการ ให้ผู้ประพฤติปฏิบัติไปถึงจุดหมายปลายทางอันนั้น เมื่อเราทุกท่านทุกคนไปถึงจุดหมายปลายทางอันนั้นแล้วนั่นแหละคือความสุขความเจริญของพวกเราอย่างแท้จริงด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ